สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทักทายเป็นแฟนหน่อยแนะนำตัวสั้นๆเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมโฟกนะครับจากอโพลิกครับผม
เอ
ครับผมส่วนผมอาคินนะครับจากโฮลิกครับ
๊ เอาถามความรู้สึกเลยวันนี้ได้มาร่วมงานของ TikTok Shop 11 11 ลดอลังแห่งปีรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเหนื่อยครับทางเดินมันยาวไปนิดนึง
เฮ้ย แหมจะได้เราจะได้มีช่วงเวลาได้เจอแฟนๆนานขึ้นไง
ครับ
ใช่ไหมเอ้าน้องโพบ้างล่ะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นก็ไม่
ยิ่งเขินเลยใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝากถึงคนที่ยังไม่ได้ช็อปสินค้าใน 11 11 นี้ใน TikTok Shop หน่อยครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมแคมเปญนี้กันเยอะนะครับเป็นแคมเปญที่ดีมากๆนะครับผมแล้วก็มาดูไลฟ์กันด้วยนะครับ
เอ้าเชิญครับ
เหมือนกันครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องผมเองก็จะร่วมกิจกรรมนี้เหมือนกัน
อ๋อไม่ต้องรีบกลับฮะอยู่ที่นี่ก็ช็อปได้ฮะ
เล่นนี่เลยได้ไหมครับ
อยู่ที่นี่ก็ได้เหมือนกันฮะที่นี่เขามีแจกคูปองเรื่อยๆ
ได้เลย โอเคครับ
เราก็รอช็อปได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปโกยเลยครับ
แต่ก็ไปโกยเลยนะเอาฝากด้วยนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องโฟกอาคิน เดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะครับสักครู่นะนี่ฝ่ายวันนี้นะต้องบอกว่าทั้งน้องอาคินและก็น้องโฟกของเราก็มาสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ นี่งาน TikTok Shop 11 11 ลดราคาแห่งปีวันนี้จัดเต็มจริงๆ คูปองกว่า 1,000 ล้านใบไม่มีได้พักแล้วครับรอเก็บคูปองได้เลยขอบคุณนะครับ เรามาต่อกันเลยครับนี่ไปเจอกับน้องฟลุกและน้องแสงเหนือ ต้องบอกว่าทั้งน้องฟลุกและน้องแสงเหนือนะครับผลความน่ารักโอ้โหเรียกได้ว่า